เผยมุมอ่อนโยนพี่ปีใหม่มีให้สายฟ้าพายุ แฟนๆชื่นชมบ้านนี้สอนลูกมาดีจริงๆ น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวัน แม้ตอนนี้จะโตเป็นหนุ่มสามขวบแล้วก็ตามสำหรับคู่แฝดซุปตาร์น้องสายฟ้าพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยา เรียกได้ว่าฮอตฮิต มีแฟนๆตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกกันเลยทีเดียว ทำให้ไม่ว่าจะตามหมามี่ไปที่ไหน ก็มีแต่คนให้ความรักความสนใจตลอด ล่าสุดได้เผยคลิปน่ารักน่ารัก เมื่อน้องแฝดสายฟ้าพายุตามหมามีชมไปถ่ายรายการสามแซ่บ และได้เจอกับพี่ปีใหม่ ลูกสาวคนสวยของแม่แอฟทักษอร ซึ่งเป็นคลิปชุลมุน พี่ปีใหม่ขามีแผลทำให้น้องแฝดสายฟ้าพายุอดเป็นห่วงไม่ได้ จึงนำพลาสเตอร์มาแปะให้ โดยมีพี่ปีใหม่คอยสอนน้องๆอย่างอ่อนโยน ชี้นำให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ทำเอาบรรดาแฟนๆเห็นแล้วก็อดชื่นชมและยิ้มตามไม่ได้เลยจริงๆ
อ่ะใครเป็นแผล
เอาเอามาให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่แกะให้ไหม ของหนูเป็นน้อง
โอ้ยพี่ปีใหม่เป็นแผล
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ติดเองนะ ไม่อยากแม่แม่ นี่พี่จะสอนก่อนพี่สอนก่อนนะ
อ่ะให้ให้น้อง อ่า
พี่สอนก่อนนะก็คือตรงนี้มันถึงตรงนี้โอเค
อายุช่วยหน่อยอายุช่วยหน่อย
งั้นหนูแปะที่เหลือ
อ่ะโอเค โอ้โห หายเจ็บเลยไหมคะ หายเจ็บเลย
หายเจ็บเลยมีคนดูแลรักษา
คุณ อ๋อเก่งมาก พี่ปี พี่สายเขาอยากแปะให้ด้วย
โอ้ยอ่ะ พอดีเลยพี่มีแผลสองอัน
อ่ามีแผลสองอันตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ อ่า
อ่ะ พี่สายแปะให้หน่อย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ พี่สอนก่อนนะ โอเค ก็คือตรงนี้ อ่ะหนูติดที่เหลือ ติดลงไปลงไป อืมแล้วคนนี้ด้วย คนนี้ด้วย คนนี้ด้วย ให้คนนี้ด้วย ติดลงไปด้วย อืมพอแล้วค่ะ พี่เป็น